ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ไม่มีสังวรนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ เมื่อเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจ ก็สยบอยู่ในอารมณ์ที่น่ารัก เคียดแค้นในอารมณ์อันไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ มีจิตด้อยด้วยคุณธรรม ไม่รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับแห่งบาปอกุศลที่เกิดแก่เขานั้น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุใดไม่อบรมทำให้มาก ในกายคตาสติแล้ว ตาก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึก อึดอัดขยักขยง หูก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง จมูกก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง ลิ้นก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหารสที่ชอบใจ รสที่ไม่ชอบใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง กายก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาสัมผัสที่ยั่วยวนใจ สัมผัสที่ไม่ยั่วยวนใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง และใจก็จะฉุดเอาภิกขุนั้นไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจ ธรรมารมณ์ที่ไม่ถูกใจก็กลายเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยง ข้อนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ไม่มีสังวรเป็นอย่างนี้แล